อันนี้เอามาทำอะไรบ้างครับ
เอามาขาย
ให้เช็คราคาก่อน
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมเช็คราคาให้ก่อนนะครับ
ครับอันนี้มาต่อ
แล้วก็ อันนี้ต่อ
อือฮึ
สร้อยขาดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รู้ได้ไงว่าผมรับต่อด้วย
โทรคุยกับ
โทรคุยแล้ว
คุณโมเออ
อ๋อโทรคุยแล้วได้เลย
บอกว่ามีสร้อยขาดมาเราบอกว่ามาต่อที่เราก็ได้อืมครับ
ถ้าไปเปลี่ยนก็น่าจะโดนเยอะนะครับ
เยอะอยู่
โดนเยอะหน่อยเนาะ ต่อถ้ายังใช้ได้ดีอยู่ก็ต่อก็ได้นะครับ เพราะว่า
<laughs> ครับ
มันก็เป็นแค่บางจุดเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับ
อืม
เป็นแบบนี้ขาดแบบนี้
ครับ
นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมดำเนินการให้นะครับ ค่าต่อก็ไม่แพงนะครับ
ได้ครับ
หลักร้อยเท่านั้นเอง
ฮะ
พี่มาจากไหนครับ
ชลบุรีครับ
ชลบุรีเลยนะ
ใช่
ส่วนใหญ่เป็นงานทำมือนะครับ
ครับ
work เลยนะครับ แบบนี้คืองานทำมือนะครับ
อือฮึ ครับ
งานทำมือจะมีการยกซุ้มแบบนี้ครับ เป็น 2ชั้นนะครับ
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นงานร้านทองส่วนใหญ่จะเป็นชั้นเดียวแบบนี้
มันเป็น format เลยใช่ไหมร้านทอง
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็จะเป็นงานพวกนี้นะครับจะเป็นงานปั๊มมือ
ครับ
นะครับเป็นงานปั๊มนะครับ แล้วก็มาแกะมืออีกทีหนึ่งแล้วก็เชื่อมเลเซอร์อะไรพวกนี้แต่ว่างานลักษณะนี้นะครับ
อือฮึ ครับ
เป็นงานขึ้นมือของช่างทองนะครับ
อือฮึ อือฮึ
แต่ละร้านนะครับ เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขานะครับ
ครับ
แบบนี้ถามว่าเป็นงานขึ้นมือไหมก็เป็นงานขึ้นมือเพราะว่าดูจากลายแกะนะครับ
ครับ
ดูจากลายแกะต่างๆ เดี๋ยวผมจะไปเช็คเปอร์เซ็นต์ทองนะครับ
อืม
แล้วก็ประเมินให้นะครับตามขั้นตอนเลย
ฮะ ครับ ได้ครับ
นะครับ เดี๋ยวเฮียตามมานะครับ ตรงนี้ ผมจะเช็คองค์ใหญ่ก่อนเลยนะครับ องค์ใหญ่ก่อนเลย ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห เป็นกรอบทองที่มีคุณภาพมากนะครับ แบบนี้ 93% เนี่ย ถือว่าสูงมากๆ เกือบ 94 เลยนะครับ สูงเลยนะครับ ตั้งแต่ผมเอ็กซเรย์มา แล้วก็
อือฮึ
ลูกค้านำมาขายเนี่ย
ครับ
นะครับเนี่ยไม่ค่อยมีเปอร์เซ็นต์นี้นะ
ฮะ
ไม่ค่อยมีเปอร์เซ็นต์นี้ก็คือน้อยมากนะครับ อย่าง
อือฮึ
นานๆทีจะเจอ นี่ผมเปิดร้านมา10 ปีแล้วก็เพิ่งเจอแค่2เคส3เคสเอง
ครับ
นะครับ แต่ว่าแต่ทางร้านผมเองก็ทำนะครับ ทางร้านผมเองก็ทำหลายเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็มี 80% 85% แล้วก็ 90% แล้วก็ 96.5% นี่คือเปอร์เซ็นต์สูงเลยนะครับ รับรองเลยกรอบนี้ได้เยอะแน่นอนนะครับ รู้มาก่อนไหมครับ รู้มาก่อนไหมไม่รู้มาก่อนเลย
ไม่รู้ครับไม่รู้เลย
แค่กรอบนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่ามีโอกาสทะลุถึง 20,000 กว่าเลยแค่กรอบเดียวนะ
ครับครับ
ครับ70 กว่านะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นงานมือก็จะขึ้นมาหน่อยนะครับ จะขึ้นมาหน่อยนะครับ ผมตีไว้ที่ 22 กรัมนะครับผมแยกโซนนี้ออกนะครับ
ครับ
ก็คือโซนนี้อาจจะเปอร์เซ็นต์ต่ำนิดนึงนะครับส่วนอันเนี้ยนะครับ
ฮะ
ก็น่าจะได้น้ำได้เนื้อนะครับ ผมประเมินมาแล้วนะครับ 42,400 บาท อันนี้เฮียพึงพอใจนะครับที่จะให้เราแกะ
ได้ครับ ได้ครับ โอเคได้เลยครับ
ครับผมอาจจะได้มากกว่า เดี๋ยวรอดูกันครับ
<laughs> ครับผม
แกะออกมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูน้ำหนักกัน
ครับ
องค์นี้ประเมินไว้ที่ 8 กรัม อยากให้เกินนะ
ครับ
อยากให้เกิน
<laughs>
รวมทั้งหมดเนี่ยผมประเมินไว้ที่ 22 กรัมนะครับเมื่อสักครู่
ครับ
นะครับ ชึบ ก็เกินมา 1 กรัมก็ถือว่าดีมาก
อืม ครับ
นะครับ จาก 8 เป็น 9 ก็ขึ้นมาหลายพันแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ตรงอันนี้ อยากได้สัก 10 ผมประเมินไว้สักเมื่อกี้สักครู่หนึ่ง ประเมินไว้ที่
ครับ
14 ลองดูครับ โอ้โห เกินคาดมากๆนะครับเกินคาดมากๆนี่ทะลุท่วมแน่นอน
ยี่ ยี่ 23.5
ทะลุท่วมแน่นอนนะครับ เมื่อกี้ผมประเมินไปเท่าไหร่ครับ 40,000 กว่าบาทเอง
ครับ
นะครับ อันนี้บอกได้เลยว่าเดี๋ยวเซอร์ไพรส์แน่นอน ที่จะเข้าไปดูก็ยินดีนะครับ มายืนแค่ตรงนี้เองนะครับ
ได้ครับ
จะได้แบบมาถึงแล้วเนาะ มาไกลด้วย
ครับ
เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครับ
ครั้งแรก พี่จะเห็นว่าหน้าของตัวทองเนี่ยจะใส
ครับอือหือ
นะครับ จะใส แต่ถ้าเราไม่ใส่เลยเนี่ยมันจะสกปรกเลยนะครับ
อืม ครับ
จริงๆกรอบทองพวกนี้ครับ เวลาโดนไฟเนี่ยเขาจะเป็นสีดำเลยนะ โดยทองคำที่มันบริสุทธิ์ไม่พอ มันก็เลยเป็นสีดำ
อืม
ครับ เหลือน้อยไหมอ่ะคุณพี่
<laughs>
<laughs> คุณพี่บอกทำไมเหลือน้อยจัง
แต่มันหนักนะ
แต่น้ำหนักเขาจะถูกรวมไปที่นู่นเลยครับนะครับ
ทองกับตะกั่วหนักพอๆกันไหม
ก็ อะไรนะครับ
ทองกับตะกั่วน้ำหนักใกล้เคียงกันไหม
ไม่ครับ ตะกั่วนี่เบามาก ตะกั่วนี่จะเบามากครับ นะครับ ก็คือ ที่หนักที่สุดก็คือทองคำนะครับเห็นไหมครับเป็นสีดำเดี๋ยวนะมุกอย่าเพิ่งใส่นะ
ครับ อืม
คือทองทุกก้อนที่มาที่ร้านนะครับที่
อืม อันนี้เปอร์เซ็นต์น้อยมันจะดำดำไวเลยใช่ไหม
ยิ่งน้อยยิ่งดำแต่ก็อย่างที่90ขึ้นไปเนี่ย93 ที่ยิงอะครับแล้วรวมหลอมรวมแล้วเปอร์เซ็นต์จะตก
อืม ครับ ครับ
ต่ำลงนิดนึงแต่ก็สีมันก็
ครับ ตกกว่า
จะสุกกว่า สีจะสุกกว่า จับได้นะครับ ไม่ร้อนครับ
เลยมาจับดูดิ น้ำหนักลองดูน้ำหนักหนักนะ
น้ำหนักจะหน่วงมือ ครับเราจะเอาก้อนแรกก่อนนะครับ ที่เราเคยยิงกันครั้งแรกอยู่ที่ 93% นะครับ
ครับ
ก้อนนี้ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเปอร์เซ็นต์จะร่วงมาแค่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ทำไมถึงเปอร์เซ็นต์ร่วงเพราะว่ามีน้ำยาประสานน้ำยาประสานคือจุดเชื่อมต่างๆของพระ
ครับ
กรอบพระจะต้องมีจุดเชื่อมนะครับ ไม่งั้นมันจะทำเป็นโครงสร้างพระไม่ได้
อ๋อ
อันนั้นแหละเขาเรียกว่าเอาน้ำยาประสานไปเชื่อม
อ๋อ
นะครับ โอ้ ลงมานิดเดียว
ลองนิดเดียวเอง
นะครับ 93.44 ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ดีแล้วได้
อือหือ
85% นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับ
อือหือ
น้ำหนักทองอันนี้ 85% 23 23 นะครับ
733อืม
23.33 เป็นอันนี้นะครับ
อือหือ
ก่อนทำนะครับ
23.6
23.33 นะครับ
อืม
หายไปนิดเดียวนะครับแล้วก็อันนี้
อืม
นะครับ
อืม
9.35 นะครับ
ครับ
ก็หายไปนิดเดียวเหมือนกันนะครับถือว่าหายน้อยมากนะครับ
ครับ อืม
ผลที่ได้ออกมานะครับ เป็นราคานี้ครับ
ครับ
จากที่ประเมิน
44
40,000 กว่าบาทนะครับ 40,000 กว่าบาท แต่ตอนนี้ได้ถึง 60,000 กว่าเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ตัดค่าซ่อมสร้อยไปด้วยนะครับ
800
400 นะครับ เดี๋ยวขอถามความรู้สึกหน่อยครับ เนี่ยรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ไม่ผิดหวังใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
ไม่ผิดหวังที่เดินมาไกล มีอะไรจะบอกเพื่อนๆ ใน TikTok ไหมครับ
ก็ถ้ามีทอง เลี่ยมไว้แล้วไม่ได้ใช้ช่วงนี้ทองขึ้นเปลี่ยนไปเลยแล้วถ้าไปร้านทองอาจจะได้ไม่ถึงตรงนี้มาที่เนี่ยโอเค
ขอบคุณมากครับ
ซื่อสัตย์ดีครับ
ขอบคุณมากครับ เจ๊ขอบคุณนะครับ เจอกันครับ
เอา